สวัสดีครับวันนี้ผมเข้ามารับของครับ ให้เพื่อนฝากไว้ให้เพื่อนซื้อใน Toilet Tower Defense นะครับ ก็ผมเป็นช่องหน้าใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเป็นตัวใหม่ใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ที่ Toilet Tower Defense อัปเดตมานะคะ ซึ่งเป็นตัว mutant ผู้หญิงนะคะ ก็เข้าไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราก็จะจอยเพื่อนคนที่เขาจะให้ตัวผมมานะ ซึ่งเขาบอกผมมาว่าเขาแบตหมดเนาะ ผมโทรคุยกับเขาอยู่เนาะ แต่ว่าที่จริงผมวางสายไปแล้วแหละนะฮะ